คุณราศีกันย์ครับในเดือนนี้นะครับดวงชะตาคุณในเรื่องการงานการเงินมาถึงจุดสุดยอดแล้วนะครับการงานนะครับจะหยิบจับอะไรก็จะเจริญเติบโตก้าวหน้าประสบความสำเร็จนะครับ การเงินก็เช่นเดียวกันนะครับจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเลยนะครับเพียงแต่ผมเตือนไว้นิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินคุณต้องลงมือทำด้วยตัวเองนะครับถ้าให้คนอื่นทำให้เนี่ยนะครับโอกาสล้มเหลวก็เป็นไปได้สูงเลยนะครับส่วนความรักครอบครัวนะครับคู่รักคู่ครองคู่สมรสก็ดีนะครับประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะครับถามถึงเรื่องความรักคนโสดก็มีโอกาสนะครับเจอความรักแบบฟลุกๆครับ ถามถึงเรื่องหน้าที่การงานมีไพ่ใบนี้ครับมีไพ่ Empress ครับ Empress ขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับต้องบอกนะครับไพ่ Empress เป็นไพ่ที่ดีดีมากๆเลยนะครับดียังไงนะครับหนึ่งนะครับคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีความรู้มีความสามารถผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะครับสองนะครับจังหวะดวงดีมากๆเลยนะครับเดือนนี้จะหยิบจับอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่เตือนไว้ตั้งแต่หัวคลิปเลยนะครับจะทำอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องหน้าที่การงานนะครับลงมือทำด้วยตัวเองนะครับอย่าไว้ใจใครนะครับมาทำให้คุณนะครับถ้าคุณไว้ใจใครมาทำให้คุณแล้วคุณไม่สนใจดูเลยนะครับโอกาสจะผิดพลาดเนี่ยนะครับและผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่เนี่ยเป็นไปได้สูงเลยครับ ถามถึงเรื่องเงินทองมีไพ่ใบนี้ครับอัศวินถือเหรียญครับ อัศวินถือเหรียญขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับเดือนนี้นะครับเงินทองไหลมาเทมาคุณจะเอาเงินทองไปลงทุนตรงไหนนะครับก็จะประสบความสำเร็จนะครับได้กำไรกำไรกลับมานะครับเพียงแต่ว่านะครับจะเอาเงินเอาทองไปลงทุนตรงไหนเนี่ยคุณต้องศึกษาให้ดีนะครับและต้องศึกษาด้วยตัวเองเลยนะครับห้ามไว้ใจห้ามเชื่อใจใครเป็นเด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่าถ้าคุณไม่ทำเองเนี่ยครับไปไว้ใจคนอื่นเนี่ยโอกาสจะขาดทุนเนี่ยเป็นไปได้สูงเลยนะครับ แล้วเช่นเดียวกับราศีอื่นๆนะครับแล้วก็คลิปอื่นๆเลยนะครับเตือนกันตลอดสามเรื่องนะครับหนึ่งนะครับอย่าให้ใครยืมตังค์นะครับยืมตังค์แล้วไม่ได้คืนนะครับสองนะครับจะไปลงทุนนะครับสีเทาๆเนี่ยนะครับให้คิดให้ดีก่อนนะครับโอกาสจะขาดทุนนะครับเสียเสียเงินเสียทองเสียชื่อเสียงเนี่ยเป็นไปได้สูงเลยนะครับสามนะครับใครจะซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้อรถใหม่อะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าไปเซ็นค้ำนะครับไม่งั้นจะซวยเลยครับ ถามถึงเรื่องความรักครอบครัวมีไพ่ใบนี้ครับ The Magician ครับ The Magician ขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับคู่รักคู่ครองคู่สมรสคุณนะครับเดือนนี้ก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานการเงินเช่นเดียวกับคุณเลยนะครับเป็นข่าวดีมากๆด้วยนะครับแต่ข่าวไม่ดีกับครอบครัวก็คืออะไรนะครับทั้งคุณและเขาเดือนนี้ประสบความสำเร็จนะครับเพียงแต่ว่ามันจะห่างๆกันนะครับเพราะต่างคนก็ต่างไปทำมาหากินนะครับไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นะครับก็อาจจะดูเหงาๆสักนิดหนึ่งครับ ถามถึงเรื่องความรักคนโสดมีไพ่ใบนี้ครับมีไพ่สองไม้เท้าครับสองไม้เท้าขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับเอออาจจะมีคนที่แอบรักคุณแอบชอบคุณนะครับอยู่ใกล้ๆตัวนะครับอาจจะทำงานที่เดียวกันนะครับอาจจะมาจ้องจ้องมองมองแอบจ้องจ้องมองมองคุณนะครับก็ลองเหลียวไปมองสักนิดนะใช้คำว่านี้เหลียวไปมองสักนิดนะครับถ้าดูแล้วน่าสนใจก็สานความสัมพันธ์ต่อนะครับถ้าไม่ไม่ไม่แบบไม่น่าสนใจก็ปล่อยไปนะครับอย่าไปสนใจเลยนะครับเสียเวลาครับ ไม่ว่าชีวิตคุณจะเป็นไงในวันนี้นะครับขอให้คุณรวยๆเฮงๆปังๆครับ จำไว้นะครับหมอดูฐิติหมอดูพลิกชีวิตครับ สนใจนะครับอยากจะมาดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อผมได้นะครับตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ